อ่าเดี๋ยวดูพี่โอมขับกันบ้างนะครับ
ลงลงฝั่งไหนลงฝั่งนี้ใช่ไหม
ลงมาเลย <laughs> ยังไม่เข็ดอีก <laughs> เอ้ยตาตาโอมนะครับเอ้ย แหมฝีมือเนี่ย <laughs> ทำเซียนเหมือนเรียนมาเลย เฮ้ยเฮ้ยทำได้ไงอ่ะพวงมาลัยเบามากนะครับ <laughs> ใน อันนี้หยอดข้าวโพด โอ้เละหมดทั้งตัวเลยนะครับ
ไปขวาไหมพี่โอมขวาขวา
ขวาขวาพี่โอมขวา เฮ้ย
กลับเลยกลับเลยกลับเลยเดี๋ยวถ้ามีปัญหาเดี๋ยวโทรเรียก
<laughs>
เบรกยังไงนะเบรกเบรกเบรก
เอาเอาลูกเตะลงเอาเอาลูกเตะลง
ไม่เบรกเบรก
นั่นแหละโอ้ย เออเอาลูกเตะลงอ่าโอเค เฮ้ย เอ้ย โอ้โหสบายเลยอ่ะชิวๆเลยอ่ะเออข้างหน้าข้างหน้า <laughs> เดี๋ยวตามเสาไฟแล้วยุ่งเลย
ต้องแบบนี้มั้ง
แต่อย่างนี้ลงได้สบายเฮีย <laughs> อ๋อ โอ้พี่โอมขับนิ่มมากนะ
เราขอเขาล้างรถก่อนไหม
ครับ
เขาจะมีน้ำ
โอ้โหพี่โอมขับซิ่งมากนะครับ พี่โอมอัดเต็มสูบหน่อย เอ้ย โอ
เบร้กเบรกไหนเบรก
ก็แค่เอานั้นลงนั่นแหละ
เหยียบเหยียบขาก็ได้อยู่นะเหยียบเหยียบขาก็ได้
เหยียบขาก็ได้เหยียบขาก็ได้ พี่โอมหาเบรกไม่เจอนะครับ <laughs> โอ้ แต่ผมก็ว่า โอ้หยอดหยอด
โยม
อ๋อ
ถ้าจะชะลอความเร็วเฉยเบรกที่ขาก็ได้ อ่า
อ่าอ่านั่นแหละ
ได้ทั้งสองฝั่งเลยครับถ้าจะชะลอความเร็วอ่ะ
โอ้โห อย่างซิ่งเลยนะครับ <laughs> ป่าซิ่งนะครับผม โอ้ยขึ้นเขาไปแล้ว โอ้สายพานหย่อนหน่อยนะครับ ไม่ได้ตั้งสายพานมานะครับ ตอนนี้ขึ้นถนนใหญ่นะครับ โอ้พี่เบิ้มมาแล้ว ตอนนี้ขึ้นเนินเกียร์สองนะครับ โอ้พี่เบิ้มมานะครับ เออถือว่าเร็วนะพี่เบิ้มขับตามไม่ทันนะครับ โอ้พี่เบิ้มมา ซ้ายหน่อย หลบพี่เบิ้มหน่อย <laughs> โอ้พี่เบิ้มมานะครับ โอ้เสียว เกียร์สามเลย เอ้ย ไอ โอ้พี่โอมขับเซียนมากนะครับ
เข้าเข้าทางนี้นะเข้าทางร้านนี้เข้าหลังบ้าน
เราจะเข้าหลังโรงงาน
เข้าตรงตู้โทรศัพท์นะครับ เข้านี่นะครับ
เข้าซอยนี้ อ๋อ
เดี๋ยวครับก่อนไป
<laughs>
ตอนนี้ก็ได้พี่
จอดตรงนี้แหละเดี๋ยวล้างก่อน <laughs> โอ้ ดูสภาพรถก่อนนะครับจากที่ ไปทัวร์กันนะครับแค่แป๊บเดียวเองแต่ว่ากลับมาก็สภาพเป็นอย่างที่เห็นนะครับ <laughs> โอ้เลอะหมดทั้งคันเลยนะครับ
ทีหลังไม่เอาแบบนี้แล้วนะ
โอ้เข็ดเข็ดมาก <laughs> เป็นไงพี่โอมรถขับนิ่มดีปะ ครับพี่โอมรถรถขับนิ่มดีปะ ผมว่าตะลุยบนเขาเขาน่าจะโอเคนะพี่เอเนาะ โอ้สุดยอดเลยนะครับ รถเสือภูเขาตาเพชรนะครับโรงกลึงสหกิจ ท่านใดสนใจรถเสือภูเขาก็พิมพ์ไปที่สหกิจแมสเซนเนอรี่นะครับหรือว่าตาเพชรนะครับเดี๋ยวเจอแน่นอน โอเคนะครับก็ ถ้าเกิดว่าเบอร์โทรก็เดี๋ยวโทรมาหาพี่สันก็ได้เดี๋ยวประสานงานให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ